เพราะช้างคือเพื่อนที่มีบทบาทและความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ทุกวันนี้ปริมาณช้างไทยกลับลดจำนวนลง คาดว่าอีกไม่กี่ปีถ้าเราไม่หยุดทำร้ายช้าง จัดงานแสดงช้างในวันนี้จึงเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของช้างที่มีต่อวิถีชีวิตของคนไทย และช่วยเสริมสร้างจิตสำนึก
เนี่ยเขาใช้งวงเล่น เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจนะคะ ที่
ยกขา
ทั้งตัวเนี่ยผอมอยู่ส่วนเดียวคืองวงนะคะ And we will soon see their performance. 你好
เชือกที่ 9 ฟิลิปปินส์
Kumusta?
และเชือกที่ 10 เวียดนาม
Xin chào.
มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำตอบท่านทุกๆเรื่องนะครับท่านอยากจะสอบถาม
ต้องชูนิ้วไหมต้องกดไลค์ไหมกดไลค์ได้ครับได้ครับ เลี้ยงช้างดี กดไลค์ต้องกดไลค์
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง ร่วมงานหรือว่ามาท่องเที่ยวในงานนะครับงานแสดง
บริการค่ะ แล้วหัวหน้าอยากเตือนไหมว่า
น้ำฟรีนะครับ
อ๋อน้ำเราปีนี้น้ำน้อยนะคะ ก็อยากจะให้ประหยัดน้ำบ้าง วันนี้วันดีเลยไม่อยาก โอเคเดี๋ยววันหลังไปสัมภาษณ์ได้ค่ะ
ต่ำกว่า 300 เชือกแน่นอนนะครับเราวันนี้มาเยอะมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับท่านที่มาร่วมงานนะครับ งานแสดงช้างประจำปีของทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มีน้ำดื่มฟรีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ มีน้ำดื่มฟรีให้บริการทุกท่านจากใจของทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุรินทร์นะครับ จากใจของทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุรินทร์วันนี้เอา
แดงเมื่อกี้กูยังแบกไอ้นายเลย
นะครับของทางจังหวัดสุรินทร์นะครับของทางจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจัดขึ้นเป็นหลอดทุกที่เลยนะครับน้ำดื่มฟรีครับจากทางสาขาสุรินทร์ครับนะฮะได้ไปเลยครับ รับไปเลยนะครับ นะครับ
ช้างคงใจ1-0ว่ะ
Free drinking water นะครับ free drinking water นะครับน้ำดื่มครับได้เลยนะครับ บริการฟรีครับบริการฟรีเรียนเชิญเลยนะครับทั้งทางท่านนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาตินะครับ หรือว่าจะเป็นท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ก็เรียนเชิญได้นะครับเรียนเชิญได้เลยรับประทานได้ครับรับประทานได้นะครับ น้ำดื่มฟรี
ป้าป้าป้าไปถ่ายป้าป้า จัดการป้าป้าแกนี่
สัมภาษณ์